เดือนดาว channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงแฝดเข้าครัว แฝดเข้าครัววันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาทำเค้กองุ่นค่ะ เป็นสูตรนึ่ง หอม นุ่มฟูไม่ยุบตัว ใช่แล้วค่ะ งั้นเราก็ไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ ไปเลย
ไปเล ย
ค่ะเราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ก็คือจะเอา องุ่นนี่นะคะ สองร้อยกรัมมาใส่ในโถปั่นเลยนะคะ ถ้าใครเป็นองุ่นที่มีเม็ดต้องเอาเม็ดออกก่อนนะคะ อันนี้เราใช้เป็น องุ่นไร้เม็ดนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ตามด้วยนมสดรสจืดนะคะ ใส่ลงไป ห้าสิบกรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็ ปั่นให้ละเอียดเลย นะคะ เราก็จะ เทใส่ถ้วยไว้เลย ค่ะ เราก็ไปทำขั้นตอนการเตรียมแป้งกันเลย ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปเลยสามฟอง หนึ่ง สองฟอง แล้วก็ สามฟองนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลย หนึ่งร้อยแปดสิบกรัม แล้วก็ตีให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ พอน้ำตาลแล้วก็ไข่ของเรา ละลาย เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาร่อนแป้งนะคะ แป้งเค้ก สองร้อยกรัม แล้วก็ผงฟู หนึ่งส่วนสองช้อนชา เบกกิ้งโซดา หนึ่งช้อนชา แล้วก็ร่อนเลยค่ะ ร่อนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ค่ะก็คนให้ได้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป หนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะคะ น้ำมันรำข้าวหรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันเลย ค่อยๆคน คนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ค่ะก็คนให้เข้ากันประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่ องุ่นของเราที่เราปั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ไม่ต้องใส่ทีเดียว เราจะแบ่งใส่ แล้วก็คนให้เข้ากันเลย โอ้สีสวยมากเลย สีม่วง ค่ะแล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ดูเนื้อครีมเนื้อแป้งของเรานะคะ ก็จะมีความ มีองุ่นองุ่นอยู่นะคะนี่ เป็นเปลือกองุ่น เป็นเปลือกองุ่นนะคะ ดูน่าทานมากเลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็พักแป้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปนึ่งกันค่ะ ค่ะแล้วก็พักแป้งครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ แล้วก็คนไล่ฟองอากาศด้วยนะคะ คนเลย คนสักประมาณหนึ่งก็พอแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ เราก็มาตักใส่พิมพ์ แล้วก็เอาไปนึ่งกันเลย ตักเลย อันนี้เราจะทำเป็นพิมพ์ถ้วยคัพเค้กนะคะ อันนี้นะคะไม่ต้องให้เต็มมาก เดี๋ยวเราก็รอไปดูตอนนึ่งเลยค่ะ เราก็นำมานึ่งใช้ไฟแรง นึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเช็คว่า เค้กของเรานี้สุกยังแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปนะคะ ถ้าไม่มีเนื้อเค้กติดขึ้นมาแบบนี้ก็คือว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จิ้มลงไปเลย นี่ไม่มีติดขึ้นมาก็คือสุกเรียบร้อยแล้ว สุกทุกอันเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวต่อมานะคะ เราก็จะเอา องุ่นผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ ประดับลงไปเพื่อความสวยงามนะคะ อืม เอาลงไปเลย โอ้น่ากินมากเลย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามมากเลย เดี๋ยวเราก็ไปชิมกันเลยค่ะ มาชิมกันเลย อืมหอมน่ากินมาก มากินองุ่นก่อน อร่อยองุ่นอร่อย อืมดูเนื้อข้างในนุ่มเด้งมากเลยดู หอมมากนุ่มเด้งมาก
นุ่มมากเลย
เดี๋ยวจะชิมกันดีกว่า
ชิมแล้วนะ
อืม อร่อย อร่อยมาก ใช่ เนื้อเค้กนุ่มมากเลยค่ะ
อืมอร่อยมากเลย
บอกไว้เลยนุ่มมากเลย นี่ดู อืม อร่อยด้วย
หอมหวานกำลังพอดีเลยนะคะ
หวานพอดีเลยไม่หวานมาก
ใช่แล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยสูตรนี้
อื
อืม
ม อืม สีทองอยากกินด้วย <laughs> มันหอมไง แมวยังอยากกินเลยเนี่ย อร่อยมาก อืม อืม ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับเค้กองุ่นของเราวันนี้นะคะ อร่อยมากๆ หวานหอมลงตัวพอดีเลย ค่ะเพื่อนๆก็ลองทำกินนะคะทำไม่ยากเป็นสูตรหนึ่งทำง่ายๆนะคะ ค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย